5 มาตรฐานที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อลิฟต์บ้าน ควรรู้อะไรบ้าง มาตรฐานตัวแรกก็คือ EN81-41 ตัวนี้เป็นมาตรฐานความปลอดภัยลิฟต์ของทางยุโรป ที่ลิฟต์ถูกออกแบบไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือการใช้งานต่างๆ ให้ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานจะเป็นเด็ก ผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ใช้งานวีลแชร์ครับมาตรฐาน CE เป็นมาตรฐานที่แสดงให้เห็นว่าอุปกรณ์ได้รับการตรวจสอบตามข้อกำหนดเรื่องความปลอดภัยสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมของสหภาพยุโรป ซึ่งหากลิฟต์ได้มาตรฐานนี้ก็แสดงว่าลิฟต์มีความน่าเชื่อถือ มีความปลอดภัยและมีคุณภาพตามมาตรฐานยุโรป
มาตรฐานที่ 3 นะคะ มาตรฐาน MD 2006/42/EC ค่ะ คือมาตรฐานความปลอดภัยจากยุโรป ที่เหมาะสำหรับลิฟต์บ้าน ลิฟต์ยก ลิฟต์ความเร็วต่ำ ถ้าผ่านมาตรฐานนี้แสดงว่าใช้งานได้จริงทดสอบจริงค่ะ นอกจากนี้นะคะของ KALEA ยังผ่านมาตรฐาน SIL 3 คือระดับความปลอดภัยสูงสุดสำหรับลิฟต์บ้านที่โอกาสที่จะเกิดอันตรายนี่ค่ะ มีแค่ 0.1% เท่านั้น